เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ กุนซือทีมชาติญี่ปุ่นได้เปิดเผยหลังพาทีมเถลิงแชมป์เอเชียชุดU23 ปีโดยกันนี้ทางด้านโกโออิวะนะฮะกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นกล่าวหลังนำลูกทีมเฉือนชนะทีมชาติอุซเบกิสถานไป 1-0 ในศึกฟุตบอล AFC 23 ปีเอเชียนคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ประเทศกาตาร์โดยหลังเกมอดีตกุนซือคาชิมะแอตเลอร์นะฮะชุดแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีก 2018 ในช่วงวัย 51 ปีได้เปิดเผยนะว่าความสำเร็จนี้มาจากการ support ของทุกๆคนไม่ใช่แค่นักฟุตบอลทีมงานสตาฟแต่รวมไปถึงแฟนบอลของเขาอีกด้วยโดยการแข่งขันระดับทวีปเอเชียเป็นงานที่ไม่ง่ายของเราเกมนัดชิงชนะเลิศนั้นเป็นงานที่ยากเสมอเราทุกคนทำงานหนักเพื่อเป้าหมายคือการคว้าแชมป์เอเชียให้จงได้อีกสักครั้งหนึ่งซึ่งเราเองก็ทำได้สำเร็จอุซเบกิสถานกดดันเราได้ดีมากผู้เล่นของเราก็มีสมาธิและก็ควบคุมสถานการณ์ จนจบเกมในครั้งนี้ สำหรับทีมชาติU23 ปีในศึกฟุตบอลโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสรอบแบ่งกลุ่มอยู่ในสายดีร่วมกับทางด้านของปารากวัย มารีและก็อิสราเอลในครั้งนี้นั่นอีกนะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าต้องยกแชมป์ให้กับทางด้านของทางทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะชุดU23 ปีชุดนี้จริงๆเก่งจริงๆเลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับหาเรื่องยังไงกุนซือทีมชาติอุซเบกิสถานยอมรับแพ้ญี่ปุ่นเจ็บปวดศึก 23 ปีเอเชียโดยติมอร์คาปาเซนะฮะกุนซือทีมชาติอุซเบกิสถานกล่าวนะฮะหลังนำลูกทีมพ่ายทีมชาติญี่ปุ่นไป 0-1 ศึกฟุตบอล AFC 23 ปีเอเชียนคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ประเทศกาตาร์โดยหลังเกมกุนซือในวัย 12 ปีรายนี้ก็ที่คุมทีมชุด 23 ปีมาตั้งแต่ปี 2021 นะฮะพาทีมคว้ารองแชมป์เอเชียครั้งที่ผ่านมาเมื่อปี 2022 พ่ายต่อทางด้านของซาอุดิอาระเบียไป 0-2 รอบชิงชนะเลิศก่อนที่จะอกหักซ้ำสองด้วยน้ำมือของญี่ปุ่นอีกครั้งในหนนี้เผยหลังเกมนะว่าก่อนอื่นเลยนะเราขอแสดงความยินดีกับญี่ปุ่นด้วยยอมรับว่าเป็นผลที่เจ็บปวดจริงๆเรามีโอกาสในเกมและก็น่าจะยิงจุดโทษในครั้งนี้ได้พวกเราตั้งเป้าหมายและก็จะคว้าแชมป์ในครั้งนี้ให้จงได้แต่ก็ต้องยอมรับกับผลที่ออกมาผู้เล่นของเราทุกคนทำได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะแม้ว่าเราจะพลาดแชมป์แต่เราเองนั้นก็บรรลุเป้าหมายสำคัญได้แล้วคือการไปโอลิมปิกเกมครั้งแรกในครั้งนี้ โดยคู่แข่งของเราเนี่ยในโอลิมปิกเกมประกอบไปด้วยสเปน อียิปต์ รัฐโดมินิกัน ทุกทีมแล้วล้วนเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นเราจะเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้เพื่อให้ทีมสมบูรณ์แบบที่สุดในวันแข่งขัน เราจะเริ่มวิเคราะห์คู่ต่อสู้ของเราในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และก็ใช้ช่วงฟีฟ่าเดย์ที่กำลังจะมาถึงเตรียมตัวให้ดีที่สุดในครั้งนี้ เราจะกลับมาดีกว่าในโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ คาปาเซ่ก็ได้กล่าวปิดท้ายสำหรับทางด้านของทีมชาติอุซเบกิสถานชุดU23 ปีศึกฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส รอบแบ่งกลุ่มอยู่ในสาย C ร่วมกับทางด้านของสเปน อียิปต์และก็รัฐโดมินิกันในครั้งนี้นั่นครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ถือว่าเจ็บใจไม่ใช่น้อย แต่ทำยังไงได้ครับผม ญี่ปุ่นมันเก่งนี่นา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องไงเจ้าเม็ดกลับไปก็จัดให้เลยนะ1แอสซิสต์หลังได้กลับไปช่วยคอนโดบา โดยมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะฮะทำ1แอสซิสต์หลังได้กลับไปช่วยคอนโดบาในเกมที่ทีมพ่ายกับทางด้านของโชต้าฟุตซอล 2-3 นัดรองสุดท้ายของซีซั่น 2023 ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทางด้านของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาดาวยิงชาวไทยของสโมสรคอนโดบาได้เดินทางไปสมทบช่วยสโมสรกันอีกครั้งหลังเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ฟุตซอลทีมชาติไทยคว้ารองแชมป์เอเชียซึ่งเกมในศึกพรีเมียร์ดิวิชั่นสเปนฤดูกาล 2023 นัดที่ 19 เจ้าเม็ดได้กลับมามีชื่อลงสนามช่วยทีมออกไปเยือนโชต้าฟุตซอลในครั้งนี้โดยรายละเอียดในเกมดังกล่าวเนี่ยมูฮัมหมัดอุสมานมูซาได้สร้างผลงานอย่างต่อเนื่องโดยเกมนี้เจ้าตัวทำไป1แอสซิสต์ในลูกที่ช่วยทีมตามตีเสมอไป 2-2 ก่อนจะจบเกม 40 นาทีคอนโดบาต้องพ่ายไปแบบน่าเสียดายให้กับทางด้านโคโชต้าฟุตซอลด้วยสกอร์ 2-3 ในครั้งนี้สำหรับผลงานของคอนโดบาเพราะตกชั้นแน่นอนอยู่แล้วแม้จะพ่ายในเกมนี้โดยที่ทีมมีทั้งหมด 34 แต้มรั้งอันดับที่ 10 ของตารางคะแนนส่วนผลงานของโมฮัมหมัดอุสมานมูซานะฮะที่ยิงรวมกันในฤดูกาลนี้ไปแล้วถึง 12 ประตูและบวกกับทางด้านของแอสซิสต์ได้อีก 1 เป็น 7 แอสซิสต์ในลีกของสเปนในครั้งนี้ทางนี้โปรแกรมของสโมสรคอนโดบาในศึกฟุตซอลพรีเมียร์ดิวิชั่นสเปน 2023 นะฮะซึ่งงานนี้นัดที่ 30 ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลทีมจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของบาร์เซโลนาวันที่ 11 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ จากปาร์คฮังซอสู่คิมซังซิกและก็ทีมชาติเวียดนามกับการก้าว Korean style ที่กลับมาอีกครั้ง โดยการนี้เมื่อช่วงสายๆของวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2024 นะฮะ สมาคมฟุตบอลเวียดนามเองนั้นก็ประกาศนะครับผมแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากทางด้านของฟิลิปโทซิเย่ที่ถูกยกเลิกสัญญาไปเนื่องจากว่าผลงานไม่เป็นไปตามที่คาดหวังในครั้งนี้ โดยเฮดโค้ชที่มาสารงานต่อคือคิมซังซิกนะฮะอดีตเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติเกาหลีใต้ผู้ผันตัวสู่เทรนเนอร์ก่อนจะประสบความสำเร็จในการพาชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ฟาดแชมป์เคลีกของ 2021 นะฮะเพิ่งด้วยศึก AFC 2022 ในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่าตอนที่เถลิง ฟุตบอลลีกของแดนกิมจิตอนนั้นก็มีศศลักษณ์ไหประโคนฟูลแบ็กชาวไทยอยู่ในทีมชุดนั้นด้วยซึ่งการขึ้นสู่วังเหยียนเฮดโค้ชทัพดาวทองหนนี้เท่ากับว่าสมาคมฟุตบอลเวียดนามยังเชื่อมั่นในตัวแนวทางที่จะเน้นระเบียบวินัยและก็พละกำลังตามแบบฉบับเกาหลีใต้ซึ่งเรื่องลือชาในเรื่องนี้อยู่แล้วเหมือนที่พวกเขาเคยประสบความสำเร็จตอนที่มีพักกังซอเป็นกุนซือในช่วงระหว่างปี 2017 ถึง 2023 ที่สามารถโค่นไทยลงได้อย่างราบคาบไม่ว่าจะรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีหรือชุดใหญ่ก็ตามทีเหรียญทองซีเกม 2 สมัยรองแชมป์เอเชียU23 ปี บวกกับด้วยแชมป์อาเซียน 2018 และยังทะลุเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ 2019 ซึ่งเป็นสถิติที่ไกลที่สุดเลยก็ว่าได้ของชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่าที่มีคนเคยทำมาได้เท่านั้นยังไม่พอบิ๊กบอสจอมดุดันยังนำทัพดาวทองผ่านเข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2020 รอบสุดท้ายโซนเอเชียได้เป็นหนแรกในหน้าประวัติศาสตร์อีกต่างหากทั้งยังเก็บชัยชนะได้ในรอบนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศแรกจากอาเซียนที่ทำได้สำเร็จนี่คือห้วงเวลาอันหอมหวานของเวียดนามภายใต้เฮดโค้ชที่ชื่อได้เลยนะว่าปักฮังซอโดยการนำคิมซังซิกซึ่งเป็นชาวเกาหลีใต้มาทำทีมมันจึงบ่งบอกได้ชัดเจนแล้วว่าพวกเขาเนี่ยปรารถนาที่จะกลับมาผงาดล้ำง้ำใน อาเซียนในครั้งนี้ให้จงได้อีกครั้งหลังจากที่ถูกไทยแซงหน้าทั้งยังมีอินโดนีเซียที่แรงขึ้นอีกทั้งอีกประเทศนะฮะโดยเทรนเนอร์ในวัย 17 ปีรายนี้ก็มีโปรไฟล์ที่เหนือกว่าปาร์คคังซอด้วยซ้ำไปเมื่อเทียบกับผลงานในช่วงอายุเดียวกันอีกทั้งยังถือเป็นเฮดโค้ชที่น่าจับตามองในดินแดนโสมขาวสมัยเป็นนักเตะเขาผ่านการค้าแข่งกับทางด้านของซองนำอีวาชุนนำกวางจูซังมูและก็ไปแขวนสตั๊ดที่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์มาแล้วในครั้งนี้ ส่วนทีมชาติเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในขุนพลเกาหลีใต้ชุดเวิลด์คัพ 2006 นะฮะ และก็มีทางด้านของสถิติรับใช้ทัพ แดนกึมมามากถึง 59 เกม โดยทำไปได้ 2 ประตู พอผันตนเองสู่งานโค้ช คิมซังซิกเริ่มต้นกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในช่วงเดือนธันวาคมปี 2020 ก่อนจะใช้เวลาไม่นานกับการพาทีมแชมป์เคลีกในปีต่อมาจากผลงานอันเลิศเลอนะฮะส่งผลให้เขาเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นโค้ชยอดเยี่ยม 2 สถาบันคือเคลีกพ่วงด้วยสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ และนั่นเองที่ทำให้ชื่อของพี่แกเป็นที่น่าจับตามองในฉับพลัน อย่างไรก็ตามฟอร์มของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในช่วงซีซั่น 2023 ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะฮะ เพราะชนะเพียงแค่ 3 จากทั้งหมด 10 เกม มันทำให้คิมซังซิกต้องแยกทางในท้ายที่สุดนั่นเอง ผ่านพ้นเข้าสู่ปี 2024 เจ้าตัวอยู่ในสถานะที่ว่างงานนะฮะขณะเดียวกันที่เวียดนามก็เพิ่งปลดทุยเชเย่กับผลงานที่ตกต่ำแพ้ถึง 10 นัดจากลงสนาม 11 แมตช์โดยมีช่วงหนึ่งที่ปราชัยรวด 6 เกม แถมอันดับในฟีฟ่าแรงกิ้งนั้นตกลงไปต่ำกว่า 100 ทั้งยังโดนไทยนะฮะกลับมาแซงหน้ากันอีกครั้งในครั้งนี้ และนี่ก็เป็น เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ